มาเดินดูของบูชากันนะคะ ในซอยพาหุรัดนะคะ ร้านนี้นะคะ
नमस्ते สวัสดีครับ ร้านโอมอุมาเดวีชีวะ ตลาดพาหุรัด ใครอยากมาซื้อ ลดราคาพิเศษ แนะนำแม่
แม่แนะนำ
ส่งมา
แม่ส่ง
ลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่อาจารย์แม่โจ๊กซื้อมายาวนานมากนะคะ ตั้งแต่บูชาพระแม่ แล้วก็มาเลือกสรรองค์เทวรูปต่างๆของบูชา ที่นี่นะคะกำยานหอมมาก แล้วก็มีของนำเข้าจากอินเดียหลายๆอย่าง ที่สามารถสั่งล่วงหน้าได้นะคะ อาจารย์แม่โจ๊กจะเข้ามาร้านนี้ทุกครั้งนะคะมาซื้อของก็จะมาร้านนี้แล้วก็จะเข้ามากราบองค์พระกฤษณะด้านในด้วยนะคะ มีองค์พระกฤษณะให้กราบสักการะบูชานะคะ ท่านใดที่มาซื้อของนะคะ ก็บอกได้นะคะว่าดูคลิปของอาจารย์แม่โจ๊กพระแม่ที่ชลบุรีนะคะ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะคะ เดินมาอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านประจำอีกหนึ่งร้านอยู่ในซอยด้านข้าง ห้างอินเดียโพเรียมนะคะ ก็จะเป็นร้านนี้ก็จะซื้อระยะ แล้วก็มีรูปภาพพระแม่นะคะ แล้วก็มีองค์เทวรูปต่างๆ นำเข้าจากอินเดีย มากมายหลากหลายนะคะ และสามารถสั่ง ของจากอินเดียล่วงหน้าได้นะคะ ที่ร้านนี้แล้วก็หลายๆร้านลองมาเดินชมดูนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องประดับที่ นำไปตกแต่งองค์เทวรูป ถวายบูชานะคะ องค์ทองเหลืองนำเข้าจากอินเดีย และเครื่องประดับมงกุฎถวายองค์เทวรูปต่างๆ มีให้เลือกนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กก็เอามาแบ่งปันแล้วก็แชร์ให้ทุกคนที่อยากมาที่พาหุรัดได้รู้ว่าร้านไหนที่อาจารย์แม่โจ๊กซื้อประจำแล้วก็จะได้บอกเขาว่าดูคลิปของอาจารย์แม่โจ๊กจะได้ส่วนลดด้วยนะคะ สาธุนะคะ